รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัทฟงสุย 168 ร่วมกับ All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิต สุดขีดสไตล์ X เครื่องดื่มตาช้าง สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการคู่ท่องเที่ยว Buddy Trips ทุกทริปทุกเทปจะไปพร้อมกับ All New Isuzu Mu X โดดเด่นกับความเป็นคุณที่แตกต่างอีกระดับแห่งภาพลักษณ์หรู นำเสนอเรื่องสาระของการท่องเที่ยวแปลกๆใหม่ๆแล้วก็อินเทรนด์เหมาะสมกับการท่องเที่ยวเสริมสร้างในเรื่องของความสุขความอบอุ่นในครอบครัวแล้วก็กิจกรรมหมู่สมาชิกเพื่อนพี่น้องหรืออาจจะเป็นเพื่อนที่ทำงานร่วมกันผมพามาที่จังหวัดราชบุรีจะเป็นไหนเดี๋ยวติดตามชมทางรายการนะครับพร้อมกับไกด์คนสวยของเรานะคู่ของผมก็คือคุณจุ๋มสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยพาไปที่สวรรค์บนดินมาคือเนื้อนาบุญพบกับคุณจุ๋มดูซิว่าคุณจุ๋มจะพาผมกับผู้ชมบ้านเนี่ยไปเที่ยวที่ไหนนะครับในหมู่บ้านเจริญธรรมช่วงนี้นะร้อนๆคิดจะดื่มน้ำครั้งใดคิดถึงน้ำดื่มคริสตัลขอบคุณนะครับผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มตาช้างใครที่รักสุนัขเหมือนลูกเหมือนหลานอย่าลืมนะครับดุกดิกเพชรช็อปอาบน้ำตัดขนครบเครื่องเรื่องสุนัขติดตามชมดูซิว่ากิจกรรมวันนี้กับสถานที่ท่องเที่ยวที่นี่เนี่ยหลากหลายสนุกได้ความอบอุ่นด้วยได้ความรักติดตามชมในช่วงแรกครับช่วงสวัสดีประเทศไทย ช่วงสวัสดีประเทศไทยสนับสนุนโดย All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิต สุดขีดสไตล์ X เครื่องดื่มตาช้าง
เป็นฟาร์มโคนมมีกิจกรรมหลากหลายให้กับนักท่องเที่ยวได้มาทำกิจกรรมและได้มาเที่ยวชมค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับมาพบกันในช่วงสวัสดีประเทศไทยยังคงอยู่ที่หมู่บ้านเจริญธรรมอยู่สัปดาห์ที่แล้วพากันไปเที่ยวที่สวนเนื้อนาบุญถือว่าเป็นสวรรค์บนดินนะ
ค่ะ
สวยงามไหมท่านผู้ชมครับนี่คนข้างๆผมเป็นคู่ผม2 สัปดาห์เลยนะ
ใช่ค่ะ
แหมสวยไหมสวยเหมือนสถานที่ไปเที่ยวในสัปดาห์ที่แล้วเนื้อนาบุญ สัปดาห์นี้มาอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ใกล้ๆกันกับสวนเนื้อนาบุญสัปดาห์นี้พามาเที่ยวที่ไหนที่นี่
ที่นี่คือปานขวัญเเดรี่ฟาร์มนะคะ เป็นฟาร์มโคนมมีกิจกรรมหลากหลายให้กับนักท่องเที่ยวได้มาทำกิจกรรมและได้มาเที่ยวชมค่ะ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากเนื้อนาบุญเลยค่ะ กิจกรรมจะมีหลากหลายมากตั้งแต่การรีดนมวัวนะคะทำไอศครีม homemade ก็คือเราสามารถทำด้วยตัวเองได้เลยนะคะ การป้อนอาหารสัตว์ขี่ม้า แล้วก็มาดูการเลี้ยงโคนม ที่นี่คนส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเลี้ยงโคแล้วก็รีดนมส่ง
ติดตามชมฮะในช่วงของท่องเที่ยวทั่วไทยช่วงหน้าปานขวัญเดรี่ฟาร์มมีไฮไลท์อะไรบ้างตามที่คุณจุ๋มได้กล่าวมาว่าน่าสนใจขนาดไหนที่นี่เนี่ยมี มุมสวยๆเอาไว้เซลฟี่เนี่ยมีทั้งหมดกี่มุมกดชัตเตอร์รัวๆนะในช่วงหน้าช่วงท่องเที่ยวทั่วไทยตอนนี้ขออนุญาตดื่มกาแฟก่อนนะที่ร้านกาแฟที่นี่ชื่อร้านว่า
ปานขวัญเดรี่ฟาร์มค่ะ
พักสักครู่ฮะพบกันในช่วงหน้าครับช่วงท่องเที่ยวทั่วไทยพักสักครู่ครับ ช่วงท่องเที่ยวทั่วไทยสนับสนุนโดย All New Isuzu X Series ท้าทายทุก limit สุดขีดสไตล์ X เครื่องดื่มตาช้าง ดุกดิกเพทช็อปอาบน้ำตัดขนครบเครื่องเรื่องสุนัขพร้อมกับอีกหลากหลายบริการ กิจกรรมนะท่านผู้ชมให้นมวัวให้นมหมูดูมันดูดจู้จู้จู้เหมือนกับลูกดูดนมแม่เลยเนาะ มาพบกันในช่วงของท่องเที่ยวทั่วไทยนะครับสัปดาห์นี้พามาเที่ยวที่ปานขวัญเดรี่ฟาร์มเที่ยวที่นี่ไฮไลท์เป็นพิเศษคืออะไรฮะ
ที่นี่จะมีการสอนการทำไอศครีม homemade โดยใช้นมสดๆจากปานขวัญเดรี่ฟาร์มเลยค่ะ
เหรอเป็นนมจากฟาร์มโคนมที่นี่เลย
ใช่ค่ะนอกเหนือจากนี้เนี่ยเมนูกาแฟหรือเครื่องดื่มต่างๆก็ใช้นมสดจากที่นี่เลย
เดี๋ยวเราจะพาไปชมเที่ยวนะฮะในฟาร์มนี้แต่ตอนนี้
เรามาทำไอศครีมกันดีกว่านะคะ
กิจกรรม ทำยังไงครับ
เริ่มต้นนะคะแล้วก็เอานมสดนะคะเทลงใส่ในชามนะคะที่ทางปานขวัญเดรี่ฟาร์มเตรียมไว้ให้กับวิปครีมนะคะ
ครับ ครับวิปครีม
ผสมกันลงไป
ครับผม
ซึ่งกิจกรรมเนี้ยเด็กๆเนี่ยชอบกันมากชอบ
ชอบมากเพราะคุณจุ๋มเนี่ยพาลูกมา
ใช่ค่ะ
ทั้งที่ตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าของฟาร์มเจ้าของสวน
<laughs> ใช้ตัวไม้พายนะคะ
ครับ
คนค่ะ
คนเข้าไป
ใช่ค่ะคนไปเรื่อยๆค่ะซึ่ง
แค่นี้เองเรียบร้อยแล้ว
ในกะละมังเนี่ยก็จะมีน้ำแข็งกับเกลือที่แบบผสมกันไว้ทางปานขวัญเดรี่ฟาร์มเขาจะเตรียมไว้ให้อยู่แล้ว
เกลือน้ำแข็งนี่ช่วยให้มันเกาะกัน
ทำให้เกิดความเย็นนะคะ
กิจกรรมนี้ราคาเท่าไหร่ฮะ
100 บาทค่ะต่อหนึ่งท่านมาเราต้องทำเลยค่ะ
100 บาท ทั้งคน
เนี่ยค่ะเริ่มเป็นน้ำแข็งแล้วค่ะ
อ๋อนี่
นี่เริ่มเป็นน้ำแข็งแล้วนะคะ
เริ่มเป็นน้ำแข็งแล้ว
เนี่ยค่ะเป็นน้ำแข็งแล้วเป็นเนื้อไอ่ศครีมแล้วค่ะขออนุญาตนะคะเนี่ยค่ะจะเป็นเนื้อแบบนี้เลยเป็นไอศครีมนมสดแท้ๆเลยนะคะ
นี เริ่มแล้วเริ่ม
หอมนมไหมคะ ทำง่ายๆเลยค่ะ
ใช่ กิจกรรมเล็กๆง่ายๆแต่ดูน่ารักแล้วก็อบอุ่นเดี๋ยวเราไปเดินชมเที่ยวในฟาร์มมีไฮไลท์อะไรบ้างนะครับผม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะโอเคไปพร้อมกันค่ะ
ไปเลยครับ นี่เป็นอีกหนึ่งกิจกรรม
ตรงนี้น่าจะเป็นจุดสำหรับจำหน่ายแพ็กเกจกิจกรรมต่างๆนะคะเริ่มตั้งแต่มีแพ็กเกจใหญ่สุดก็เลยจะเป็นมีทั้งขี่ม้าทำไอศครีมเมื่อสักครู่นะคะเก็บไข่จะมีตะกร้านะคะให้อาหารสัตว์5อย่างนะคะ
ครับ เก็บไข่ นี่ 350
คือเซ็ตใหญ่เนี่ยทั้งหมด350 บาทก็คือกิจกรรมทั้งหมดที่กล่าวถึงเมื่อสักค่ะ
รีดนมวัวด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
100 บาท
ก็เพื่ออีก 100 บาทแต่ว่า
ใช่ค่ะ จะมี2รอบ
เรามีกิจกรรมหลากหลายนะครับให้เมืองบ้านเนี่ย
ค่ะ
ได้มากับลูกหลานมาครอบค่รัวนะทำกิจกรรมร่วมกัน
ใช ใช่ใช่ค่ะ
มาจากไหนฮะ กรุงเทพมาที่นี่เพราะอะไร
เห็นใน YouTube เห็น พี่ๆเขาแบบลงรูปก็เลยอยากมา
ชอบอะไร
ขี่ม้า
ขี่ม้าแล้วชอบอะไร
ชอบขี่ม้าเหมือนกัน
ทำไมชอบขี่ม้าเพราะอะไรตื่นเต้น
รอบต่อไปก็คือจะรีดนมวัวตอนบ่าย 2:30
เดี๋ยวก่อนที่จะรีดนมวัวเดี๋ยวไปดูไฮไลท์ที่อื่นก่อนแล้วกันเชิญครับน้องครับ
ค่ะ ได้เลย
นี่ก็เป็นกิจกรรมที่สนุกสนุกนะครับแล้วก็เพลินดีนะในการให้อาหารสัตว์กระต่ายขึ้นมาเกาะแขนเกาะที่ขาผมเลยนะ
แครอทสำหรับกระต่ายอันนี้ก็จะเป็นอาหารสำหรับไก่
ไก่
เด็กๆชอบมากค่ะโซนนี้ชอบ
ผมว่าเพลินดีนะที่นี่มีมุมให้ถ่ายภาพสวยๆงามๆเยอะเลยเนาะ หนึ่งกิจกรรมนะท่านผู้ชมให้นมวัวให้นมหมูดูมันดูดจู้จู้จู้เหมือนกับลูกดูดนมแม่เลยเนาะ อ้าวหมดแล้ว นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมไฮไลท์ของที่นี่คือการรีดนมวัวก่อนจะรีดต้องอาบน้ำก่อนใช่ไหมฮะ
ทำความสะอาดเขานิดนึงก่อนค่ะ
อ๋อผมฉีดให้คุณดีกว่าผมเห็นคุณฉีดแล้วคุณไม่ค่อยมีแรงเลยนะเนี่ยน้องชื่ออะไรฮะเนี่ยชื่อมิวเป็นกิจกรรมไฮไลท์รีดนมวัวแต่ไม่รีดนาทาเลนนะ ออกละปี๊ด ปี๊ด นี่เป็นกูรูในการรีดนม
หลักสำคัญเลยก็คือการจับมือแบบ
คือ โอเคโอเคให้เต้าอยู่ในรูสองนิ้วนี้ล็อกเอาไว้แล้วข้างล่างนี่บีบผมรู้หลักการแล้วผมจะไปลองดูใหม่อีกครั้งหนึ่งนะเมื่อกี้ลองแบบผิดๆถูกๆตอนนี้ขออนุญาตลองแบบถูกๆนะ อ๋อโอ้โห <laughs> นี่มันแรงเว้ย อ๋อได้ละ นี่เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมสุดท้ายของปานขวัญเเดรี่ฟาร์มเป็นการขี่ม้าซึ่งน้องๆทั้ง3คนเนี่ยเขาบอกเขาชอบมากน้องมิ้วเนี่ยเขาชอบเขาบอกว่ามันตื่นเต้นตื่นเต้นเราอยากลองดูบ้างนะม้าไม่หักนะ
แต่ละจุดเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยประจำตามจุดนะคะไม่ต้องห่วงที่นี่จะปลอดภัยค่ะ
ทั้งหมดก็เป็นไฮไลท์กิจกรรมของปานขวัญเเดรี่ฟาร์มนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยขณะที่เราบันทึกเทปรายการเนี่ยพอดีข้างๆเนี่ยเขามีงานนะเขาเลยมี
อาจจะมีเสียงนิดนึงค่ะ
พาด มีเสียงนิดนึงนะครับอ่ะท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวเราพักสักครู่ฮะแล้วไปพบกันในช่วงของอร่อยอร่อยทั่วไทยนะครับที่ร้านกาแฟ
บ้านบอ สตูดิโอค่ะ
บ้านบอเดี๋ยวไปติดตามชมดูซิว่าบ้านบอนั้นมีไฮไลท์อะไรนอกจากเสียอาหารและก็เครื่องดื่มเดี๋ยวเราพักสักครู่ฮะแล้วพบกันในช่วงหน้าครับ
ค่ะ
ช่วงอร่อยอร่อยทั่วไทยสนับสนุนโดย All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก เครื่องดื่มตาช้าง
แวะมาทำกิจกรรมที่ปานขวัญเดรี่ฟาร์มแล้วมาทานอาหารอร่อยๆรสชาติดีราคาไม่แพงที่นี่นะคะบ้านบอ สตูดิโอค่ะ
มาพบกันในช่วงของอร่อยอร่อยทั่วไทยมาที่บ้านบอ สตูดิโอความหมายก็คือบ้านบอคือ3พี่น้องรวมกัน
ใช่
โลโก้บวก3คนพี่น้องรวมพลังบวกกันแล้วก็บวกกับเรื่องสิ่งดีๆของลูกค้าที่มานั่งดื่มกาแฟทานอาหารแล้วก็มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันชีวิตต้องคิดบวกจึงสนุกที่นี่บรรยากาศดูร้านกาแฟก็ร่มรื่นร่มเย็นนะสบายๆ
สบายๆค่ะเหมือนนั่งอยู่ที่บ้านเลยค่ะ
ถูกต้องอยู่ในสวนเมนูบนโต๊ะเนี่ยเมนูไหนที่คุณตุ๋มอยากจะแนะนำแล้วก็นำเสนอ
signature ของที่นี่เลยนี่ค่ะต้องเป็นพิซซ่า homemade ค่ะตัวนี้
พิซซ่าโฮมเมด
ใช่ค่ะตัวนี้จะเป็นหน้า Hawaiian นะคะ
ส่วนราคานี่ก็เขาบอกเบาๆกระเป๋า
ไม่แพงเลยค่ะ99
เท่าไหร่
บาทก็อิ่มอร่อยได้แล้วค่ะค่ะ
ขออนุญาตลองเลยนะครับ
ลองเลยค่ะ
ท่ามกลางสวนเนี่ยไม่ต้องกลัวเรื่องติดโควิดเราคนไทยทุกคนก็ปฏิบัติตามกฎ social distancing แล้วก็สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งวันนี้เนี่ยที่ไม่ได้สวมเพราะว่าเนื่องจากว่าต้องทานอาหารแล้วก็เรานั่งห่างกัน
ทุกสถานที่ที่เราไปเนี่ยจะมีมาตรการนะคะรักษาความปลอดภัยแล้วก็มีจุดคัดกรองวัดอุณหภูมิทุกที่เลยค่ะ
แต่ก็เป็นกาแฟพิเศษพิเศษยังไงนะคุณจุ๋ม
ที่นี่ค่ะจะไม่ใช้เครื่องชงกาแฟนะคะจะเป็นระบบแมนนวลเลยค่ะจะแตกต่างกับการใช้เครื่องค่ะต้องลองมาชิมด้วยตัวเองค่ะ เป็นไงบ้างคะ
ยอด มาแล้วเนี่ยกาแฟอันนี้เมนูอะไรฮะ
Orange Coffee ครับ
Orange Coffee ค่ะ
Orange Coffee นี่เจ้าของร้านนะหนึ่งในพี่น้องสามท่านชื่อนะฮะ ชื่อบูคนที่ถ่ายรูปอยู่ข้างๆนี่
ชื่อบอล
ชื่อบอลคนในครัวชื่อ บาสนะสามพี่น้อง ทอดมันหมูไม่เคยได้ ที่ไหนเลยที่นี่อยากลองขอลองหน่อย
ทานกับน้ำจิ้มตัวนี้ค่ะ
สนราคาอะไรฮะ
ตัวนี้จะอยู่ที่89 บาทค่ะ
89 บาท
อาหารทุกจานทั้งหมดเนี่ยไม่ถึง100 บาทนะคะ
ไม่ถึงร้อยแต่ความอร่อยนั้นเกินร้อย
เกิน100 ค่ะ หิวเมื่อไหร่ก็มาทานได้เลยค่ะ
นี่เมนูนักเก็ต
จานนี้อยู่แค่69 บาทเองค่ะ
69 บาทผมชอบพิซซ่านะยอมรับว่าอร่อยจริงๆ
ใช่
เมนูนี้
ยำค่ะ
ยำหมูย่าง
ยำหมูย่างค่ะ
สนราคา
อยู่ที่89 บาท
89 บาทร้านเนี่ยเป็นที่ถูกถูกใจของนักท่องเที่ยวเลยบรรยากาศเซลฟี่ใต้ร่มไม้ ต่อไปเป็นเฟรนช์ฟรายเป็นเมนูเรียกน้ำย่อย เท่าไหร่ฮะ
59 บาทค่ะ
59 บาทแล้วก็เป็นเมนูลูกชิ้นปลาลวก
ค่ะ
เมนูนี้ก็59 บาท
59 บาทเหมือนกันค่ะ
เที่ยวที่หมู่บ้านเจริญธรรมเที่ยวได้ถึง3ที่
มาเที่ยวที่หมู่บ้านเจริญธรรมนะคะอยู่ตำบลเขาขลุงอำเภอบ้านโป่งราชบุรีนี่เองค่ะใกล้ๆกรุงเทพนะคะมีเวลาก็ขับรถชิลๆมาเที่ยวได้เลยนะคะถ่ายรูปกับทุ่งดอกไม้แวะมาทำกิจกรรมที่ปานขวัญเเดรี่ฟาร์มนะคะแล้วมาทานอาหารอร่อยๆรสชาติดีราคาไม่แพงที่นี่นะคะบ้านบอ
ครับ
สตูดิโอค่ะเที่ยวครบจบในที่เดียวค่ะกิจกรรม1วันเนี่ยสามารถที่จะทำให้ทุกคนนะคะมีความสุขกับครอบครัวคู่รักเพื่อนๆมาได้เลยนะคะยินดีต้อนรับค่ะ
รายการคู่ท่องเที่ยวเดินทางมาถึงท้ายช่วงยังมีต่อถึงในช่วงหน้ารายการต่อไปเป็น special bonus รายการเจ้าสัวพาอิ่มเจ้าสัววัดจะนำเสนอเมนูอาหารอร่อยๆเสิร์ฟพูดว่าเนี่ยถึงเตียงนอนโดยผ่านทางจอทีวีทางช่อง 5 ปักหมุดที่ไหนความอร่อยช่วงนี้ต้องขอบคุณนะครับคุณจุ๋มมากขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ที่มามอบความสนุกนะครับแล้วก็ความอร่อยแล้วพบกันในรายการเจ้าสัวพาอิ่มไปเลยครับกับ special bonus